สวัสดีครับ ยามมื้อเช้านะครับ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ หลังสงกรานต์นะครับเนี่ย บรรยากาศปล่อยงัวออกมาแล้วเนาะครับมื้อนี้ ก็เลยมาเปิดน้ำให้งัวเนาะครับเปิดน้ำไว้ให้งัว เป็นปกติของเขานะครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง หญ้าเนเปียเขาเนาะครับอ่าตอนนี้เขา ได้ครู ครูสัญญากันแล้วนะครับบุย อ่าเป็นหน้านะครับที่เขาเคยไปทายงัวลูก เค เอฟ ให้เรานะครับเป็นพี่น้องกันในบ้านนะครับ ตกลงกันว่าครูสัญญาตกลงกันว่า ให้เราตัดเราสับ แล้วก็แบ่งกันครับหญ้า ได้เท่าใดหารสองครับ แต่ละมือนะครับ หมายถึงว่าเราเสียเราเป็นคนตัดหญ้าเนเปียแล้วก็เอาเครื่องผมนะครับซับแล้วก็ซับที่นี่แล้วก็ยัดใส่ถุงใดซ้ำใดแล้วก็แบ่งกันครับผู้ละเครื่อง เราว่าเราอยากได้อยู่ เดี๋ยวเราสิมาลองตัดอยู่แต่ว่าตอนนี้เราตัดหญ้า แพงโกลาของเราอยู่เนาะครับอีกประมาณสามมือสองสามมือก็สิเบิด เราว่าก็สิเริ่มมาลองตัดเบิ่ง ว่ามันสิได้มือละหลายปานใดก็ สมมุติว่าตัดมือละห้ากระสอบนี่ ผมก็ว่าเสียเราสามกระสอบพุ่นนี้ครับ แต่ว่าต้องเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นไปจังไดงัวเราสามกระสอบสิพอกินบ่หรือว่าสามกระสอบมันสิหลายไปสำหรับงัวเพิ่นจังซี่เนาะครับ แต่ของเฮาก็สองกระสอบเอาไว้ให้กินแต่ยามมื้อแลงซื่อๆนะครับ พอตัดออกแล้วฝนลงอีกก็จะเอารถไถเขาไถนะครับทีนี้ พอดีไปถามนาเราแล้วเมื่อวานเนี่ย นาเราก็ว่าโอเคว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ให้เพราะเครื่องซับผมก็อยู่นี่แหละครับอยู่บ่ไกล แค่ตัดแล้วก็แบกออกไปข้างในมันบ่ได้ตัดโอ้เกือบครึ่งปีแล้วครับหลายก็ครึ่งปีแล้วเจ็ดแปดเดือนแล้วข้างในครับ แต่ว่าสิได้หน่อยสิได้หลายส่ำใดก็เบิ่งอีกเทีนึงครับ เพราะว่าหญ้ามันตายแรงไปว่างหันนี่ ดีกว่าสิไถทิ่มเนาะครับ ให้เพิ่นมาตัดไป ให้งัวกิน ก็แบ่งกันนำแหละครับบ่แม่นว่าตัดให้แต่งัวเพิ่น ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนาะครับ สำหรับผู้เพิ่นบ่มีหญ้า เพิ่นก็เป็นคนตัดให้เฮา นะครับเนี่ย สิได้หลายอยู่ครับแต่ว่าเรทเรทการตัดต้องเบิ่งก่อนครับว่าสิตัดได้มื้อละจักสอบ สมมุติว่าได้มื้อละสี่สอบจังซี่ ปันกันไปแล้วสมมุติว่าผู้ละสองคันสมมุติว่างัวเราพอดีอิ่ม ก็สิบ่ตัดเพิ่ม คันตัดแล้วได้มื้อละห้าสอบเราเอาไปสามผมเอาสองจังซี่ คันงัวเราอิ่มอ่าก็สิตัด ปริมาณรอบละห้าสอบนะครับ ในการทางพี่นะครับมันพอได้อยู่ครับว่าแต่มันเล็มนะครับเนี่ยคันเศร้าๆจังซี่นี่มาเกี่ยวไว้เลยครับนี่ ก่อนแปดโมงนี่ครับแดดว่าท่านออกมาเกี่ยวเป็นกองเป็นกองไว้แล้วยามมื้อแลงครับยามมื้อแลงผมเอางัวเข้าประมาณเอ่อ สี่โมงครับเอาไล่งัวออกจากนี่สี่โมงก็เริ่มมาสับแล้วครับ สับแป๊บเดียวครับบ่เกินสามสิบนาทีครับ เรียบร้อย ก็ได้ให้กินยามมื้อแลงต่อ เพราะว่าคันสับยามเว้นนี่งัวผมมันสิกวนครับ คันบ่อยากให้กวนก็คือตัดตอนนี้แล้วก็ อ่า ตัดเสร็จตอนนี้เจ็ดโมงเสียฮอดแปดโมงเลยก็เอาไปสับหม่องอื่นครับ แต่ว่ามันก็ย้ายย้ายหลายเที่ยนะครับ อันนี้เว้าความคืบหน้านะครับแล้วก็กับ เอ่องัวน้อยตัวผู้ของผมเนาะครับที่ว่านั่น เป็นไข่เนาะครับเป็นไข่แล้วก็หมอวินิจฉัยว่าเป็นบิดเนาะครับ เมื่อวานฉี่ออกมาแล้วเป็นฉี่แก่นๆเหม็นก็ยังไข่เน่าแล้วบัดที่นี้งัวน้อยเกิดได้สิบสองมื้อเนาะครับเป็นไข่ มื้อนั้นมันฝนตกน้ำครับฝนแดดร้อนแล้วก็ฝนตกครับต้องใส่ตากฝน แล้วบัดที่นี้เมื่อวานหมอก็กรอกยาแก้ลำไส้ไป มื้อนี้ฉี่แล้วครับถ่าย ถ่ายแล้วรอเบิ่งอาการอีกก่อนครับว่าสิดีขึ้นบ่ อัปเดตอาการงัวหน่อยนะครับบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวสิไปถ่ายในคอกให้เบิ่งนะครับ ปัญหาแรกที่พ้อเนาะครับในการเลี้ยงงัวต้นน้ำเนาะครับคือว่านี่แหละครับ ปัญหางัวน้อย เป็นไข่นี่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ายังเป็นขี้แล้วนะครับ เป็นท้ายครับ รอเบิ่งหมอเรื่อยๆครับเพราะว่าหมอหมอเฮาดีอยู่เนาะครับหมอในบ้านเนาะครับเป็นเราเป็นหมออยู่ในหมู่บ้านเลยครับ หมอรักษางัวรักษา สัตว์นี่แหละครับเอาง่ายๆเลยหมอรักษาสัตว์นี่แหละอยู่ในบ้าน เออ ครับก็ดีอยู่ครับ เอิ้นใส่กันง่ายครับ เบิ่ง พาเบิ่งหม่องบ่งามครับ สรุปแล้วน่าสิงัวเข้านะครับ เพราะว่าเห็นฮอย เล็มอยู่ครับ อ่าเห็นฮอยกัดยอดอยู่แสดงว่างัวเข้าได้เนาะครับ แสดงว่างัวเข้าได้ นี่ก็แปลงหญ้าแพงโกลานะครับ ของเขาหลังจากฝนตกนะครับเพิ่นก็บ่ทันได้มาติดต่อหญ้าอีกนะครับดอนกระจงไว้ให้อยู่ส่วนดอนข้างในพุ่นพี่ซ้ายแล้วก็ตัดแล้วครับแต่ว่าบ่ทันเบิดแต่ว่าบ่เข้าไปนะครับมื้อนี้พายางเบิ่งก่อน พายางสำรวจซื่อๆครับสำรวจบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นี่นะครับอ่างัวเจ้านี่ก็ออกมาแล้วครับนี่เขาจะปล่อย เขาต้องปล่อยเรียงๆกันนะครับแดงเกือบทั้งฝูงนะครับเดี๋ยวพายางไปเบิ่ง นะครับเดี๋ยว เขาจะปล่อยเลื่อมๆบ่มันปล่อยเลื่อมนะครับปล่อยบ่ให้ตรงกันเนาะครับก่อนผมจะปล่อยผมก็ต้องไปเช็คเบิ่งเพิ่นก่อนครับผมจะปล่อยเช้า ปกติผมจะให้เพิ่นปล่อยก่อนเนาะครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นเอ่อเป็นปิดเทอมอยู่เพิ่นบ่ได้ไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนเพิ่นก็ปล่อยสวย ผมก็ต้องปล่อยออกมาก่อนเพราะว่าปกติเราเราสิปล่อยประมาณ สองโมงสิบนาทีสองโมงยี่สิบนาทีครับ เราไปปล่อยอ่าเราไปส่งเด็กน้อยก่อน เด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะครับ ผมก็สิปล่อยมาก่อนเราแต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมเราก็ปล่อยสวยอยู่ครับก็เลยได้ต้องไปสำรวจก่อนนะครับแต่ละเช้านี่นะครับ ยี่สิบเจ็ดตัวนะครับงัว ยี่สิบเจ็ดตัว บ่มีตัวผู้คุ้มฝูงนะครับทับหลอดล้วนๆนะครับ เดี๋ยวผมซูมอีกก่อน อาจจะไล่ตาในจักหน่อย นี่นะครับ มีขาวบ่กี่ตัวนะครับขาว งัวขาวเราหลายกว่างัวขาวผมนะครับ เอาพึ่งงัวแดงนี่ไม่ต้องสืบนะครับ ปล่อยเลี้ยงนะครับ บ่มันปล่อยเลี้ยงนะครับปล่อยปล่อยลงทงเพราะว่ามีเจ้าเดียวครับ มันเป็นเวิ้งประมาณเกือบสองร้อยสามร้อยไร่พุ่นแหละครับเวิ้ง ที่ว่าเป็นที่นาคนแล้วบ่อันนี้นะครับ ตรงนี้ก็บ่ทันได้ซ่อมเนาะครับ สงสัยงัวสิเข้านี่แหล้วครับนี่ ลวดตกเนาะครับ หญ้าแพงโกลานะครับถือฝนเนาะครับฝนตกวันที่สิบเท่าใดสิบสี่ติ สิบสี่สิบห้าสิบสี่ถึงสิบสามนี่แหละเมษานี่แหละครับนี่ ฝนตกแปลงนี้ก็เริ่มพอตัดแล้วนะครับอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ตัดได้แล้วครับนี่แปลงที่เขาตัดเป็น มื้อนี้ก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตเบิ่งมันสิบ่มีแต่แพงโกลาเลยเด้ครับนี่ มันสิมีพวกหญ้าหวายหญ้าเหี่ยวหมูหญ้าอิหยังครับหม่องใดดินบ่ดีก็สิเป็นแปลงซั่นครับหม่องใดดินดีนี่หญ้าหวายหญ้าหวายก็สิบ่สู้หญ้าแพงโกลานะครับ แต่ว่าหม่องนี้เฮาเพิ่งปลูกนะครับบ่ทันถึงปีเนาะครับตันตามคันผมจำบ่ผิดเนาะครับบ่ทันถึงปีเนาะแปลงนี้แปลงนี้บ่ทันถึงปี ก็ตัดประมาณสามรอบ สามรอบคันสิได้ก็สูงสุดก็สิบ่เกินสี่รอบหรอกสามรอบได้อยู่มั้งเนี่ย นี่นะครับรอบที่สามจะตัดไปรอบที่สี่คันผมจำบ่ผิดนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผม ครับประมาณคร่าวๆซื่อๆเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งห้างคุณนะครับ เวียกหลายอยู่เนาะครับแต่บ่ได้เฮ็ดเนาะครับ นี่จังมองนี้ผมก็ต้องเอารถไถ มาปรับดินออกให้มันเสมอกันนะครับไหลขึ้นมาครับที่จริงต้องเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่มองนี้ ต้องไหลดินขึ้นมาเป็นคันคู่ไว้มองนี้ครับบ่ให้น้ำลงไปครับ เพราะว่ามันลงไปแล้วมันบ่มีหม่องลงครับแล้วก็ต้องตีคันคู่ใหม่ครับเนี่ย ต้องเฮ็ดตีคันคู่ตีอย่างใหม่ครับตรงหม่องรถ สิบล้อเอ่อรถหกล้อกับแมคโครแลนด์เนาะครับต้องต้องต้องเฮ็ดออกเนาะครับ เอ่องัวเขาได้เนาะครับหลังจากที่สังเกตเบิ่งกันนี่ คือ รถน้ำตกแล้วเนาะครับ งัว เขาได้เนาะ นี่แหละครับปัญหา ล้อมดีบันไดกับเขาคือเก่าครับงัว ต้องได้ใส่ลวดเนาะครับเดี๋ยว หลุดเบิดได้ครับมันหมุนนี่ยังสิ หลุดออกจากตะปูเบิด เฮ้ย มันก็เลยเข่าได้ครับ มาเบิ่งแปลงที่เฮาหว่านปุ๋ยไปนะครับเดี๋ยวเห็นไหมครับ เขียวแล้ว หว่านปุ๋ยไปมือใดบุผมก็จำบ่ได้นะครับ พอดีฝนตกมาใส่น้ำครับประเทศ เขียวละ เหลือแปลงกลางๆสองแปลงครับเพราะท่านได้หว่านปุ๋ย เอาตัดไปเรื่อยๆครับปีนี้คันฝนดีก็สิโอเคอยู่ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ มาเปิดน้ำแล้วปล่อยงัวครับ สำรวจหัวครับ สำรวจเบิ่งแล้วก็ เห็นแล้วว่ามัน ลวดน้ำตกหลายเส้นนะครับ ต้องได้ซ่อมกันอีกครับ งัวก็สิมักเด้อเนาะครับเพราะว่าเฮาตอกลวดน้ำเฮาบ่ได้ตอกกัน อยู่กลางลวดเนาะตอกพับแล้วที่นี่มันหมุนครับ หมุนมันกระดันขึ้นมันก็หลุดตะขอซื่อๆครับ ที่จริงอยากให้ตอนตอกลวดน้ำตอกเข้ากลางเส้นนะครับตอกเข้ากลางเส้นบ่มีปัญหาครับเพราะว่าลวดน้ำมัน แข็งแรงอยู่แล้ว นี่จังสิ ตอกเข้ากลางเส้นจังซี่เนาะครับนี่ ตอกคู่ไว้กลางเส้น เอ่อหลักเสาหลักนี่ไม่จิกนะครับผมผมจะบอก หลักไม่จิก ผมซื้อมา ต้นละห้าสิบบาท สูงประมาณร้อยห้าสิบฝังลงไปแล้วฝังลงดินไปแล้วนะครับนี่แถวนี้ เหลือประมาณเมตรยี่สิบครับนี่ ฝังลงดินเกือบไม้บรรทัดหนึ่งฟุตหนึ่ง แล้วนี่ผมมีแล้วนะครับห้าสิบบาทหาอะไรแล้วผมซื้อล่าสุดมาแปดสิบบาทนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ โอเคครับพาเยี่ยมชมซื่อๆบ่มีสาระอิหยังนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ